ช่วงค้าง่ายขายคล่องกับนมตรามะลิ ค้าง่ายขายคล่องกับนมตรามะลินะครับวันนี้นะครับผมมาเยี่ยมผู้ชายคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าชีวิตเขาลำบากยังไงนะครับแต่ว่าเปลี่ยนอาชีพมาแล้วน่าจะดีขึ้นแล้วนะครับตอนนี้จนครับแต่ใจยังสู้ครับ
ต้องบอกว่าจนแต่ไม่เป็นไรครับเพราะหัวใจยังสู้ร้านกาแฟร้านนี้ต้องขอบคุณคนใจดีคุณปรีชานะครับที่ให้ทุนและขอบคุณเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่ให้ที่ค้าขายทำให้ผมได้ดูแลครอบครัวมีรายได้ได้อยู่กับลูกเพราะเมื่อก่อนเวลาผมไปทำงานลูกจะร้องมากเลยครับ3 ชั่วโมงก็ไม่หยุดเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นครับมีอาชีพอิสระได้ดูแลลูกเมียวันนี้ผมจะโชว์การชงกาแฟด้วยนมข้นหวานแท้นะครับต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนนะครับ
อย่าลืมมาช่วยกันอุดหนุนนะครับครอบครัวนี้น่ารักนะครับแล้วก็สู้ชีวิตดีนะฮะร้านอยู่ที่ซอยรามคำแหง 24 นะครับซอยนี้เรียกว่า
ซอยศรีอุบลครับ
ครับเข้ามานะฮะแยก 24 นะครับวันนี้เราก็มีกระเช้านมตรามะลินะฮะมอบให้นะครับพี่นุนะครับให้ค้าง่ายขายคล่องแล้วก็มีรายได้ต่อไปอ้อลืมบอกไปอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์เลยนะ
สุขใจอพาร์ตเมนต์2ครับ
สุขใจอพาร์ตเมนต์2นะครับเอามอบให้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
สนใจธุรกิจรถเข็นกาแฟโทร 0819803300 ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยนมข้นหวานตรามะลิขาวข้นหวานมัน มาเลยพระราชวังเคียงบ็อกกุงครับเที่ยวไปทั่วเลยนะฮะแล้ววันนี้เราก็มาที่กรุงโซลแล้วมาที่พระราชวังเคียงบ็อกคุงวันนี้ก็แต่งตัวสวยกันทั้งคู่เลยหลังจากฝนตกมาหลายวันเดี๋ยวเราไปเที่ยวดูนะครับมีเรื่องราวเยอะแยะเลยเดี๋ยวให้ไกด์เล่าให้ฟังแต่เขาบอกว่ารูปปั้นตัวนี้ถ้าลูบแล้วจะแข็งแรงไปดีกว่า นะลูบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวในราชวังเลยนะครับเชิญเลยเดี๋ยวตาผมบ้างเอาแข็งแรงก่อนป๊าบป๊าบเอ๊ะเขาบอกให้ลูบตรงรูด้วยนะเนี่ย ลูบตรงรูแวบแวบ <laughs> ลูบตรงรูได้เลยฮะไกด์ ฮะ ได้สามีเหรอ ตายแล้วไม่บอกเลยอะ ตอนนี้เราก็มาในราชวังเคียงบ็อกคุงสวยไหม อันนี้เขาบูรณะขึ้นมาใหม่แต่เราต้องกลายเป็นเคียงประตูกันแล้วตอนนี้เพราะว่าฝนตกเหลือเกินนะฮะ น่าจะเป็นพิธีแต่งงานเนาะมันร่วมงานกันเยอะเลยเอ๊ะแล้วเรามางานเขาเนี่ยเราใส่ซองหรือยังไป อันนี้นะฮะเป็นเกี้ยวเจ้าสาวในสมัยก่อนนะฮะสังเกตว่าเจ้าสาวตัวเล็กมากถ้าเป็นปัจจุบันนะฮะถ้าเจ้าสาวตัวขนาดนี้จะขึ้นไม่ได้เลยนะฮะ ประวัติศาสตร์ก็พัฒนาชาตินะฮะคนก็เริ่มพัฒนาจากแบกเกี้ยวเห็นไหมฮะเปลี่ยนมาเป็นแบบล้อเดียว twin cam 16 วาล์วผู้โชคดีของเราถ่ายรูปไปยังฮะ
เรียบร้อย
สวยไหมครับ
สวยมาก
มันเป็นที่เคลื่อนศพนะฮะแต่บางคนนึกว่าวังนะฮะ <laughs> ไปเหอะ ตอนนี้นี่กำลังเข้าคิวนะฮะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสวนสนุกที่เกาหลีนี่เอเวอร์แลนด์นะครับ ตอนนี้เราก็จะไปดูเขาเรียกว่าอีกที่หนึ่งที่แบบเหมือนซาฟารีเวิลด์อะไรอย่างงี้นะมีหมีมีสิงโตมีเสือขาวนั่งรถบัสดูนะฮะไป โอ้โหสนุกไหมเนี่ย <laughs> ดูหน้าดิดูหน้าสนุกหรือกลัวเนี่ยกลัวเปียก อ้าวมื้อนี้เราก็จะพามากินไก่ผัดซอสเกาหลีเคยทานไหมครับ ยังไม่เคยใช่ไหมที่นี่ต้องราดซอสนี้ฮะ ใช่ไหมฮะ จากนั้นก็ผัดเอ้าผัดเลยช่วยได้เอาช้อนช่วยได้ช่วยได้ช่วยกันผัดช่วยกันผัด นี่นะฮะมีกิจกรรมให้ทำครับมีกิจกรรมให้ทำนะฮะมาเที่ยวเกาหลีทั้งทีนะฮะเป็นไงสนุกไหมฮะ พอผัดได้ที่เนี่ยเขาบอกก็เอาข้าวที่ใส่สาหร่ายลงไปผัดด้วย อันนี้ก็เป็นการกินอีกแบบหนึ่ง นะห่อผัก แล้วก็เป็นคำ เพียงถ่ายรูปให้ดูญี่ปุ่นญี่ปุ่นกับนมตรามะลิ แล้วส่งมาที่ตี๋อ้วนชวนหิวตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120 ภาพที่ถูกคัดเลือกโชคดีได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นฟรี 2 ที่นั่ง ห้ามใช้รูปถ่ายเดิมต้องถ่ายใหม่เท่านั้น ร่วมสนับสนุนโดย สลากออมสินพิเศษ 3 ปี จากธนาคารออมสิน Quality Express 02 277 8000 แล้ววันนี้ครับคุณสุวิทย์ผลวิวัฒน์นะครับก็มามอบนมตามมะลินะครับให้กับร้านคือมูลนะครับขอบคุณที่ให้เรามาทัวร์ลงพุงด้วยนะครับคำซาฮามิดา